ชิ้นใหญ่ๆ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนิคพากิน ชาแนล นะครับผม วันนี้พามากินมะม่วงกรอบๆนะครับผม นี่นะฮะ ลูกเล็กๆ หั่นมา 4-5 ลูกนะครับผม กับจิ้มแจ่วนะครับผม เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะฮะ เดี๋ยวลองชิมดูว่ามันจะกรอบแค่ไหน แม่งกรอบจริง อร่อยครับ มากินด้วยกันได้นะครับผม เห็นนะฮะ ชิ้นโตๆ กรอบ อยากให้ผมกินอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ถ้าผมหากินได้เดี๋ยวผมจะกินฮะ วันนี้กินมะม่วงเปรี้ยว กรอบนอกนุ่มใน มา บรรยากาศดีเลยนะฮะ เหมือนฝนจะตกแต่มันก็ไม่ตก กรอบๆ นี่เนี่ย พริก อร่อยจริง นี่นะฮะ ก่อนจะลาไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็อยากให้ผมกินอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมถ้าผมหากินได้เดี๋ยวผมจะกินฮะ ขอบคุณครับ